ก่อนชมคลิปฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ ที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในชนบท แก้ว หญิงสาววัยกลางคนผู้มุ่งมั่นและขยันขันแข็ง อาศัยอยู่กับสามีของเธอ ชัย และลูกชายวัยเจ็ดขวบชื่อ น้องต้น ครอบครัวของแก้วเคยมีชีวิตที่เรียบง่ายและมีความสุข แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็มีพอกินพอใช้ แต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปหลังจากชัยได้งานใหม่ในตัวเมือง งานนี้ทำให้ชัยต้องออกจากบ้านทุกวัน และได้รู้จักเพื่อนกลุ่มใหม่ ที่ชวนเขาดื่มเหล้าเพื่อผ่อนคลาย หลังจากนั้นชัยก็เริ่มดื่มทุกวัน จนกลายเป็นนิสัยที่แก้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้ วันหนึ่ง หลังจากชัยกลับมาบ้านในสภาพเมามาย แก้วที่กำลังช่วยน้องต้นทำการบ้านถามขึ้นด้วยความเหนื่อยใจ ชัย ทำไมถึงต้องดื่มทุกวัน เงินที่เธอหามาได้ ไม่เหลือให้ครอบครัวเลยนะ ชัยตอบกลับด้วยเสียงกร้าว
ฉันทำงานเหนื่อยทั้งวัน ดื่มบ้างมันผิดตรงไหน เธอก็แค่ทำงานบ้านเอง จะรู้สึกอะไรนักหนา
คำพูดของชัยเหมือนทิ้งน้ำหนักที่เพิ่มบนบ่าของแก้ว เธอพยายามอดทนเพื่อครอบครัว แต่ความทุกข์ในใจเริ่มสะสมเพิ่มขึ้นทุกวัน ยิ่งเวลาผ่านไป สภาพของชัยก็ยิ่งแย่ลง เงินเดือนที่ควรนำมาจุนเจือครอบครัวกลับหมดไปกับเหล้าและวงพนัน แก้วต้องทำงานพิเศษเพิ่ม เพื่อหาเงินมาซื้อของใช้จำเป็น และค่าเรียนของน้องต้น วันหนึ่งในเย็นวันฝนตก ชัยกลับบ้านในสภาพมอมแมม และโวยวายเสียงดังจนเพื่อนบ้านได้ยิน
แก้ว เอาข้าวมาให้ฉันกิน หรือเธอจะไม่ทำหน้าที่เมียแล้ว
น้องต้นที่นั่งอยู่ในมุมห้องเริ่มร้องไห้ด้วยความกลัว แก้วพยายามกอดลูกไว้และปลอบเขา ในขณะที่มองชัยด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอเริ่มถามตัวเองว่า ความอดทนที่เธอมีอยู่มันจะพอไปอีกนานแค่ไหน คืนนี้แก้วตัดสินใจว่าเธอจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อปกป้องลูกชายและอนาคตของครอบครัวนี้ แต่เธอยังไม่รู้ว่าควรเริ่มต้นที่ตรงไหน หลังจากค่ำคืนที่ชัยกลับบ้านในสภาพเมามายและตะโกนใส่แก้ว น้องต้นเริ่มกลัวพ่อของเขามากขึ้นเรื่อยๆ เด็กน้อยหลบอยู่หลังแม่ตลอดเวลา และไม่กล้าสบตากับชัย ความรู้สึกห่างเหินในครอบครัวเริ่มชัดเจนขึ้นทุกวัน เช้าวันต่อมา แก้วลุกขึ้นแต่เช้าเพื่อเตรียมอาหารให้ลูก และส่งน้องต้นไปโรงเรียน เธอมองชัยที่นอนหลับอยู่บนพื้นห้องนั่งเล่น ด้วยสายตาที่ปนระหว่างความสงสารและความหมดหวัง
แม่ พ่อจะหยุดดื่มเมื่อไหร่
น้องต้นถามเบาๆ ด้วยแววตาไร้เดียงสา ขณะกำลังถือกระเป๋านักเรียน แก้วสะอึกไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบลูกชายด้วยเสียงอ่อนโยน แม่ก็ไม่รู้ลูก แต่แม่จะทำทุกอย่างให้เราสองคนดีขึ้นนะ แม้แก้วจะพยายามพูดคุยและเตือนสติชัยหลายครั้ง แต่ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจ เขามักตอบกลับด้วยคำพูดเดิมๆว่า
ฉันแค่ดื่มคลายเครียด เธออย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่สิ
วันหนึ่ง ชัยเริ่มเอาของในบ้าน เช่นโทรทัศน์และจักรยานของน้องต้น ไปขายเพื่อนำเงินไปซื้อเหล้า แก้วทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอวิ่งไปหาชัยที่ร้านเหล้าประจำของเขา และพูดด้วยเสียงหนักแน่นต่อหน้าทุกคนในร้าน ชัย เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอทำมันกำลังทำลายครอบครัวเรา ถ้าเธอไม่เลิกเหล้า ฉันจะพาน้องต้นไปจากชีวิตเธอ ชัยยิ้มเยาะและตอบกลับอย่างไม่แยแส
แก้ว เธอก็พูดแบบนี้ทุกครั้ง ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอจะไปจริงๆ
ในคืนนั้นแก้วนั่งร้องไห้ในห้องเงียบๆ ขณะที่น้องต้นหลับอยู่ข้างๆเธอ เธอรู้ดีว่าการยืนหยัดเพื่อลูกชาย คือสิ่งที่เธอต้องทำ แต่หัวใจของเธอก็เจ็บปวดเพราะเธอยังคงรักชัย และหวังว่าวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนแปลง เช้าวันต่อมา แก้วเริ่มเก็บข้าวของในบ้าน เธอไปขอความช่วยเหลือจากแม่ของเธอ ที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียง แม่ ฉันคงต้องกลับไปอยู่กับแม่สักพัก ฉันไม่ไหวแล้ว ชัยไม่สนใจอะไรเลยแม้แต่ลูก แก้วพูดทั้งน้ำตา แม่ของแก้วมองลูกสาวด้วยความเห็นใจและตอบว่า
กลับมาอยู่กับแม่เถอะลูก อย่าทนอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าของครอบครัวอีกเลย
แก้วตัดสินใจว่าจะพาน้องต้นไปจากชีวิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์นี้ เพื่อให้ลูกชายของเธอได้มีชีวิตที่ดีกว่า แก้วที่เคยทนกับชัยมานาน เริ่มรู้สึกว่าเธอไม่สามารถใช้ความอดทนเพียงอย่างเดียวได้อีกต่อไป เธอตัดสินใจส่งน้องต้นไปอยู่กับแม่ของเธอชั่วคราว เพื่อปกป้องลูกชายจากสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด แม่ฝากดูแลต้นด้วยนะคะ หนูอยากลองทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ชัยเลิกเหล้า แม่ของแก้วพยักหน้าและตอบด้วยความเข้าใจ
แก้ว แม่รู้ว่าลูกทำเพื่อครอบครัว แต่ถ้าสุดท้ายมันไม่ไหวจริงๆ ลูกก็อย่าฝืนตัวเองเกินไปนะ
คืนนั้นเมื่อชัยกลับมาถึงบ้านในสภาพเมามายเหมือนทุกครั้ง เขาเห็นแสงไฟจากในบ้าน และได้ยินเสียงเพลงดังออกมา เมื่อเปิดประตูเข้าไป เขาพบว่าแก้วนั่งดื่มเหล้าอยู่กลางห้อง พร้อมกับขวดเหล้าหลายขวดที่วางอยู่บนโต๊ะ ชัยมองแก้วด้วยความตกใจ
แก้ว นี่เธอทำอะไร ทำไมถึงมานั่งดื่มเหล้าแบบนี้
แก้วหัวเราะเสียงดัง ก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงประชดประชัน ไอ้ชัย แกเมาได้ ฉันก็เมาได้ ทำไมล่ะ หรือแกคิดว่ามีสิทธิ์แค่คนเดียว ชัยเริ่มไม่พอใจ
แต่เธอเป็นผู้หญิง เธอต้องดูแลบ้านดูแลลูก ไม่ใช่มาทำตัวแบบนี้
แก้วลุกขึ้นยืน มือถือแก้วเหล้า พร้อมจ้องหน้าชัยด้วยสายตาแน่วแน่ แกเคยพูดว่างานบ้านมันเบาใช่ไหม งั้นต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำ ฉันจะให้แกทำทุกอย่างเอง ฉันจะเป็นคนออกไปทำงานหาเงินแทนแก ส่วนแกก็อยู่บ้านทำงานบ้านไป วันต่อมา แก้วออกจากบ้านไปทำงานหาเงินจริงๆ ปล่อยให้ชัยอยู่บ้านคนเดียว เธอจงใจไม่ล้างจาน ไม่ซักผ้า และไม่เตรียมอาหารไว้ ชัยที่ไม่เคยต้องรับผิดชอบงานบ้านมาก่อน เริ่มรู้สึกถึงความยุ่งยาก เมื่อถึงตอนเย็นแก้วกลับมาบ้าน พร้อมกับเหล้าอีกขวดหนึ่ง เธอนั่งดื่มอย่างไม่สนใจ ชัยที่ดูเหมือนจะหิวและเหนื่อย งานบ้านมันง่ายใช่ไหมล่ะ งั้นแกทำไปสิ ฉันจะพักผ่อนบ้าง แก้วพูดอย่างเหน็บแนม ชัยเริ่มไม่พอใจ
แก้ว แบบนี้มันไม่ใช่ชีวิตครอบครัวแล้ว
แก้วจ้องหน้าเขาและตอบกลับอย่างเด็ดขาด แล้วสิ่งที่แกทำอยู่ทุกวัน มันใช่ชีวิตครอบครัวหรอ ฉันแค่ทำให้แกได้เห็นว่า ฉันรู้สึกยังไง ที่ต้องทนอยู่กับความเห็นแก่ตัวของแก ชัยเริ่มนิ่งไป เขาไม่เคยคิดว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ทุกวัน จะส่งผลต่อครอบครัวมากขนาดนี้ การที่แก้วเปลี่ยนบทบาท และทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริง เริ่มทำให้เขาตระหนักว่า เขากำลังทำลายครอบครัวด้วยตัวเอง หลังจากที่แก้วตัดสินใจใช้วิธี หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง เธอเริ่มแผนอย่างจริงจัง ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ดื่มเหล้าตอบโต้ แต่เธอจงใจเลียนแบบพฤติกรรมของชัย เพื่อให้เขาได้รู้ว่า การเป็นคนขี้เมานั้นดูน่าขัน และสร้างปัญหามากแค่ไหน เย็นวันหนึ่ง ชัยกลับบ้านในสภาพที่เริ่มเมาเล็กน้อย เปิดประตูเข้ามาแล้วพบว่าแก้วนั่งอยู่บนเก้าอี้ พร้อมกับขวดเหล้าตั้งอยู่ตรงหน้า เธอใส่เสื้อยืดเก่าๆกางเกงขาก๊วย เหมือนจะเลียนแบบลุคของชัยไม่มีผิด
เฮ้ย ไอ้ชัย กลับมาหาเมียขี้เมา มามา มานั่งดื่มกัน
แก้วตะโกนเสียงดัง และหัวเราะออกมา ชัยยืนงงอยู่หน้าประตู
แก้ว นี่เธอทำอะไรเนี่ย
แก้วลุกขึ้น ยกตัวไปมาราวกับคนเมาจัด แล้วพูดว่า ฉันทำแบบที่แกทำไง จะได้เข้าใจชีวิตขี้เมาของแกบ้าง ว่าแต่มานี่เร็ว งานบ้านยังไม่เสร็จ ฉันจะสั่งให้แกทำเหมือนที่ฉันเคยทำ ชัยทำหน้าไม่เข้าใจ
อะไรอีกล่ะ
แก้วชี้ไปที่จานที่กองพะเนินอยู่ในครัว เห็นไหม นั่นจานที่แกกินข้าวเย็น ไปล้างเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะถือเหล้าไล่บี้ แกเหมือนที่แกเคยทำกับฉัน ชัยหงุดหงิดเล็กน้อย แต่ก็เดินไปล้างจาน แต่ขณะที่เขาล้างอยู่นั้น แก้วกลับเดินตามพร้อมถือแก้วเหล้าในมือ เฮ้ย ไอ้ชัย ล้างช้าจังวะ เร่งมือหน่อย เดี๋ยวฉันจะพาไปทำกับข้าวอีก ชัยถอนหายใจแล้วหันมาตอบ
แก้ว เธอจะเล่นอะไรนักหนาเนี่ย
ก็เล่นแบบที่แกเล่นไง ไม่สนลูก ไม่สนบ้าน สนแต่เหล้า ฉันก็จะทำแบบเดียวกับแก กลางดึก คืนนั้น แก้วตั้งใจเมาให้ถึงที่สุด เธอหยิบหม้อหุงข้าวมาเคาะเป็นจังหวะเหมือนกลอง แล้วตะโกนลั่นบ้าน ใช่ เรามาร้องเพลงกัน บ้านนี้ต้องสนุก เหมือนที่แกทำเวลาฉันหลับใน ชัยที่กำลังพยายามนอน ถึงกับสะดุ้ง เขามองแก้วแล้วพูดเสียงดัง
แก้ว เธอเมาจนทำอะไรไม่รู้เรื่องแล้วหรอ
อ้าวอ้าวแล้วแกล่ะ วันไหนที่แกเมา แกก็ทำเสียงดังแบบนี้ ฉันแค่ลองดูว่ามันสนุกแค่ไหนฮ่าฮ่าเมื่อผ่านไปหลายคืน ชัยเริ่มเหนื่อยกับพฤติกรรมของแก้ว ที่เลียนแบบเขา แถมยังทำให้บรรยากาศในบ้านดูวุ่นวายไม่หยุด
แก้ว ฉันขอร้อง พอเถอะ ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่า เวลาฉันเมาแล้วทำตัวแย่ยังไง
ชัยพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แก้วหยุดเคาะหม้อหุงข้าว แล้วหันมามอง เข้าใจจริงๆ หรือแค่พูดให้ฉันหยุด
จริงๆ ฉันไม่อยากเห็นเธอทำตัวแบบนี้อีก มันทำให้ฉันรู้สึกแย่ และฉันไม่อยากให้ลูกต้องเห็นพ่อแม่เป็นแบบนี้
แก้วยิ้มเล็กน้อยก่อนจะพูด ถ้ารู้สึกแบบนั้นจริง แกก็เลิกเหล้าได้แล้ว ฉันจะกลับไปเป็นเมียที่ดีเหมือนเดิม แต่ถ้าแกยังไม่เลิก ฉันจะเมากว่าที่แกเคยเห็นอีก ชัยหัวเราะออกมาอย่างจำยอม
โอเคโอเค ฉันจะเลิกเหล้าให้มันจบจบสักที
สุดท้าย ชัยเริ่มพยายามเลิกเหล้าจริงจัง ส่วนแก้วก็กลับมาเป็นแม่บ้านที่ดีอีกครั้ง และพวกเขาก็เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมีความสุข โดยไม่มีเสียงเคาะหม้อหุงข้าวกลางดึกอีกต่อไป